แล้วผมไปเอาคนจากไหนรู้ไหมฮะ จัดหางาน สิ่งที่เอามาตอนนั้นในวันที่เริ่มเพราะไม่รู้เราเอามาทุกอย่างเลย เราเอามาทุกอย่างเลยนะครับก็ได้หลากหลายครับตัวแทนติดยาก็มีครับ ประชุมอยู่ครับพี่ตำรวจสายตรวจเนี่ยเขามามาตรวจไอ้ตู้แดงหน้าออฟฟิศนะครับกระโดดออกจากห้องประชุม หลอนคือเจอตัวแทนหลอนเจอเยอะมากนะครับหิ้งพระเนี่ยผมเอาทองไว้ทองหาย ทองหายครับ นะครับน่าจะศรัทธาในพระองค์นั้นมากนะครับเอาไปทั้งองค์ของผมเลย เป็นขโมยมีครับ เอ่อเอารถผมติดการพนันครับนี่เล่าให้ฟังนะครับในอุตสาหกรรมเดียวกันว่าทุกพี่บางคนบอกอุ้ยไม่ไหวแล้วตัวแทนงอแงไม่รับโทรศัพท์อยากตายจากอาชีพไม่สร้างคนละฟังผมแล้วพี่จะมีแรงบันดาลใจ ติดการพนันครับ เอารถผมไปจำนำครับ หารถไม่เจอ สุดท้ายสุดท้ายได้ไปไถ่รถครับไถ่รถ นะครับ มันก็เจอหลายอย่างเจอหลายเรื่องนะครับโอ้ยชีวิตการบริหารสนุกสนุกสนานมากนะครับแล้วเราก็รู้ว่าวันหนึ่งนะถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการบริหารเราไม่ใช่ใครก็ได้ ถูกไหมครับ ไม่ใช่ดีคูดใครก็ได้ คนนะครับไม่ใช่ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดนะครับกาม่าบอกมานะครับแต่คนที่ใช่ต่างหากคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ใครก็ได้ต้องเป็นคนที่ใช่ด้วย งั้นคุณเอาปัญหามาเพื่อแก้ปัญหา ถูกไหมครับถ้าคุณคัดก่อนคุณก็มาปั้นเลยทำไมเอสุภชัยปั้นณเดชน์เขาต้องต้องเอาณเดชน์นายาเอาคนที่เป็นระดับสตาร์มาปั้นเพราะเขาดูแล้วว่าเอามาแล้วมันปั้นได้ ถ้าทรงมันไม่ได้มันจะปั้นได้ไหมล่ะ ยาก แล้วทุกวันนี้เหนื่อยไหมกับการปั้นคนที่ไม่ใช่อะ เราอยากได้สตาร์มาแล้วปั้นเป็นณเดชน์ได้มาแล้วปั้นเป็นยาย่าได้เราอยากได้สตาร์มา ไม่ใช่ใครก็ได้ งั้นงั้นมันยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่เริ่มผมไม่ได้พร้อมหรอกก็อย่างเงี้ยครับมีทุกอย่าง นะครับโทรให้เข้าประชุมมันขู่ฆ่าครับตัวแทนนะครับ ที่ดูนะชีวิตพี่จอยตกใจ มีทุกอย่างนะครับมันมีทุกอย่างอะนะครับก็เนี่ยฮะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะนะครับแล้ววันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากการไปกาม่ามาไปแลมมานะครับก็ เอ็ม ดี อาร์ ที ก็ไม่เคยมีแล้วเราก็มี เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับจากคนสองคนแล้วปี สองพันยี่สิบสอง เรามีแปดคนนะครับปรบมือให้เราในปี สองพันยี่สิบสองนะครับ